สวัสดีครับผมครับ อันนี้ผมโน้ตนะครับจากบริษัท Seikenhei mark นะครับผมวันนี้ขอนำเสนอตัวเสาหลักนำทางยางพารานะครับผมครับ เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนิดนึงนะครับผมว่าเสาหลักนำทางทั่วไปที่เราเห็นตามท้องถนนนะครับผมก็จะเป็นเสาหลักปูนที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะครับ แต่อันนี้เราได้มีการพัฒนานะครับจากทางบริษัทให้เป็นเสาหลักนำทางยางพารา โดยใช้ยางพาราของเกษตรกรไทย ใช้ยางจากประเทศไทยนะครับผมมาเพิ่มมูลค่าเพิ่มนะครับผมเพื่อช่วยเกษตรกรในบ้านเราเองนะครับผมเรามาดูเลยครับผมครับว่าสินค้าของเราเป็นยังไง ความกว้างของเราอยู่ที่ ยี่สิบ เซน นะครับผมแล้วก็ความสูงอยู่ที่หนึ่งเมตรสี่สิบหมายความว่าเวลาฝังลงไปแล้วก็จะโชว์ขึ้นมาที่ หนึ่ง เมตรนะครับผมสีเราทำให้เรียบร้อยหมดแล้ว และเรายัง ใช้ยางที่ผ่านมาตรฐานความแข็ง เอ เอส ที เอ็ม ดี สองสองสี่ศูนย์ นะครับผมและมีความยืดหยุ่นสูงนะครับ สามารถทนความร้อนได้ถึง หนึ่งร้อย องศา และยังสามารถกันไฟได้ด้วยนะครับในในเวลาที่ไฟเนี่ย มาลนหรือมาอะไรก็คือค่อนข้างทนมากๆครับผมและยังดูตัวสะท้อนแสงนะครับผมเราใช้สติกเกอร์ และตัวอลูมิเนียมนะครับผมเรามีซ้อนอลูมิเนียมเดี๋ยวให้ชมนะครับผม สติกเกอร์และอลูมิเนียมนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับ ของ สาม เอ็ม Intensity นะครับเป็น Intensity Grade เลยตัวนี้อย่างดีนะครับผมค่อนข้างทนมากๆลองดูนะครับความเงานี้เยี่ยมยอดเลยนะครับผมครับ อ่าลองดูนะครับ ดังนั้นเนี่ยคือตัวนี้เราได้มีทำเกรดตัวนี้นะครับเพื่อให้กับทางหลวง และทางหลวงชนบทนะครับลองชมได้นะครับผมครับสินค้าเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ ผลิตพร้อมส่งพร้อมแพคเกจจิ้งทั้งหมดนะครับผมหมายถึงปุ๊บไปถึงปุ๊บติดตั้งได้เลยใช้งานได้เลยอายุยาวนานกว่าห้าปีครับทนทานจริงๆครับผมครับ โอเคขอบคุณมากๆนะครับผมครับขอบคุณครับ